วันนี้ การทำงานประจำนะครับ หรือว่า ไม่ว่าเราจะยึดอาชีพใด เรามองว่าการสร้างความมั่นคงให้กับ ตัวเองค่อนข้างจะ ยากนะครับ แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าเรามองว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นน่ะ มีความมั่นคงเนี่ยเราสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับตัวเองได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถสร้างรายได้ได้ ในแต่ละเดือนค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนะครับ สวัสดีครับ ธรรมวัชร์ เรียนงามสิทธิ์ครับ อาจารย์เทียนครับ วันนี้ในมุมมองในการตัดสินใจร่วมธุรกิจกับยูมีพลัสนะครับ เราพิจารณาที่องค์ประกอบหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท มีความมั่นคงสูงครับ ผู้ประกอบการมีประสบการณ์สูงนะครับ สินค้ามีมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นหัวจอหลักในกลุ่มของอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เกษตรนะครับ วันนี้ต้องบอกได้เลยว่าถือเป็นหัวจอหลักทั้งสิ้น นะครับ มียอดขาย ซึ่งสร้างรายได้ให้กับผู้บริโภค หรือนักธุรกิจที่ร่วมธุรกิจกับบริษัทยูมีพลัสเนี่ย จะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ วันนี้มองถึง กลุ่มผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ที่ซึ่งวันนี้บริษัทยูมีพลัสนำผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ของวงการเกษตรคืออาหารเสริมพืชทางใบ มีการฮือฮามากนะครับ ในยุคนี้นะครับ แล้ว ตัวผมเองจะค่อนข้างเชี่ยวชาญทางด้านเกษตรอยู่แล้วนะครับ เลยให้ความสำคัญ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกษตรครับ ธุรกิจเครือข่ายในมุมมองผมนะครับ ผมมองว่า วันนี้ การทำงานประจำนะครับ หรือว่า ไม่ว่าเราจะยึดอาชีพใด เรามองว่าการสร้างความมั่นคงให้กับ ตัวเองค่อนข้างจะ ยากนะครับ แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าเรามองว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นน่ะ มีความมั่นคงเนี่ยเราสามารถที่จะตอบโจทย์ ให้กับตัวเองได้นะครับ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถสร้างรายได้ได้ ในแต่ละเดือนค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเราจะมองธุรกิจเครือข่ายนะครับ เราก็ต้องเข้ามาศึกษาหารายละเอียดก่อนเนาะหาข้อมูลหารายละเอียด ธุรกิจมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะครับ วันนี้เราต้องดูว่าธุรกิจในแต่ธุรกิจที่เราจะเลือกเนี่ยเป็นอย่างไรมีผู้ประสบความสำเร็จจริงไหมนะครับ สินค้าเดินได้ไหมดูองค์ประกอบหลักๆของธุรกิจนั้นๆนะครับ ธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ตลอดชีพ หมายความว่าไม่ว่าเราจะบริโภคเราก็จะมีส่วนลดนะครับ ถ้าเราขยายองค์กรเราก็จะมีทีมงานที่ สามารถสร้างและขยายนะครับไปได้ตลอดเลย โดยที่เราถึงเวลาจุดๆหนึ่งเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องมา เหมือนกับเราไม่ต้องไปทำงานแล้วนะครับ สร้างครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียวแต่เก็บเกี่ยวตลอดชีพนะครับ วันนี้ที่ผมเองตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัทยูมีพลัสนะครับ ตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดเลยนะครับ เพราะว่า พอเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรมันเป็นเรื่องที่ตัวเองค่อนข้างถนัดมากนะครับ เลยมองเห็นโอกาสว่าเราสามารถที่จะขยายธุรกิจนี้ ให้ไปถึงจุดสูงสุดของบริษัทได้เลยนะครับ ถ้าเป็นชั่วโมงนี้นะครับ ผมต้องพูดตรงๆเลยว่า ในอดีตที่ผมได้ศึกษารายละเอียดบริษัทยูมีพลัสนะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมามีผู้ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะมากนะครับ มีภาพของผู้ประสบความสำเร็จเนี่ย เห็นชัดเจนมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้ท่านใดที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมธุรกิจยูมีพลัสนะครับ ก็ให้ลองศึกษานะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูครับ เพราะวันนี้มองว่าโอกาสค่อนข้างเปิดมากนะครับ โครงการหอบเงินเข้าบ้านนะครับ จริงๆแล้ว ผมเองกับท่านผู้นำสูงสุดนะครับ CBD สุริยะศรีนามเนี่ยก็เคยร่วมงานกันมานานมากแล้วนะครับ เป็นไม่ต่ำกว่า10 ปีนะไม่น้อยกว่า10 ปี ก็ พอจะเข้าใจตัวโครงการอยู่แล้วนะครับ ว่าโครงการก็คือเครื่องมือคือระบบอย่างหนึ่งที่จะทำให้ พวกเราเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่จะช่วยสำเร็จได้นะครับ ถ้าทำตามโครงการจริงๆนะครับ ถ้าพูดถึงการหมดหวังกับอนาคตตัวเองนะครับ วันนี้เราต้องมองว่ามันก็ต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับในวิกฤตที่ไม่ว่าจะเจอยุคของเศรษฐกิจ เจอโรคระบาดนะครับ ยุคเศรษฐกิจที่ข้าวยากหมากแพงน้ำมันแพง ถ้าวันนี้ถ้าเราไม่ดิ้นรนที่จะเข้ามาเรียนรู้หรือหาทางประสบความสำเร็จผมก็มองว่ามันก็ยากแหละมันก็ต้องดิ้นรนเพราะค่าใช้จ่ายมันก็สูงเนาะ วันนี้ก็มองถึงเรื่องเกษตรนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะถนัดเกษตรนะครับ ตัวนี้คืออาหารเสริมพืชทางใบนะครับ ซึ่งมี ในอดีตเนี่ยมีอาหารเสริมพืชทางใบที่ออกมาค่อนข้างเยอะมากในระบบของรูปแบบนาโน แต่วันนี้มันเป็นรูปแบบของไมโครครับ ซึ่งมัน มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านาโนอีกเนาะแล้วตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เรียกว่าใครใช้ก็แล้วแต่จะเห็นผลทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้เกษตรกรหรือสมาชิกของบริษัท สามารถนำตัวนี้ไปขยายได้ง่ายมากนะครับ ก็คงเป็นเกษตรกับสุขภาพนะครับ ที่บริษัทยูมีพลัสจริงๆแล้วมีหัวเจาะหลักในอดีตนะครับ ที่ผมศึกษาอยู่ มีตัวยูมิโกครับตัวนี้นะครับ เรื่องของสุขภาพตัวนี้ เป็นหัวเจาะหลักที่ผู้นำเบอร์หนึ่งของบริษัทเนี่ย สร้างรายได้มาสูงมากนะครับ เนาะตัวนี้ไม่ธรรมดา ในอดีตผมมองว่าตัวนี้คือหัวเจาะหลักจริงๆนะครับ แต่วันนี้เพิ่มออกมาเป็นหมวดของเกษตรอีกเนี่ยคู่นี้ คือมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะให้เราอะส่งเสริมเราเพื่อจะไปขยายงานได้ง่ายมากนะครับสองตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนึงคือสุขภาพอีกตัวนึงคือหมวดของเกษตร วันนี้ในมุมมองผมบอกได้เลยว่าเป็นโอกาสมากนะครับ เพราะว่าผู้นำในอดีตเนี่ยทำงานกันค่อนข้างยากนะครับ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนปัจจุบัน วันนี้ โครงการหอบเงินเข้าบ้าน มีผู้นำหลายท่านนะครับ ที่ประสบความสำเร็จมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสมาชิกหรือว่าผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยผมมองว่าลองเข้ามาศึกษารายละเอียดนะครับ ง่ายมากครับวันนี้
ร่วมสู้ร่วมสร้าง ทำจริงลุยจริงสำเร็จจริง